สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหเมื่อคืนคูตินโญ่ยิงอีกแล้วนะครับผมโอ้โหเจอราร์ดเนี่ยรับชอบจริงนะคูตินโญ่เนี่ยแต่ซื้อขาดไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ สตีเฟนเจอราร์ดครับผมกุนซือของแอสตันวิลล่าเนี่ยยอมรับว่าการเซ็นสัญญาถาวรกับฟิลิเป้คูตินโญ่เนี่ยยังไม่ใช่เรื่องง่ายครับแม้นักเตะเนี่ยจะโชว์ฟอร์มได้ดีก็ตาม แข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีครับผมเพิ่งย้ายจากบาร์เซโลนาครับมาร่วมทัพสิงห์ผงาดครับด้วยสัญญายืมตัวครับจนจบซีซั่นครับพร้อมออปชั่นซื้อขาดที่ สี่สิบ ล้านยูโร ในขณะที่นักเตะเนี่ยกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับทำไป สี่ ประตูกับ สาม แอสซิสต์จากการลงเล่นครับ แปด นัดในลีก โดยหลังจบเกมเนี่ยที่เจ้าตัวยิงเพิ่มอีกหนึ่งประตูครับช่วยทีมบุกไปชนะลีดยูไนเต็ดครับสามประตูต่อศูนย์ครับกุนซือชาวอังกฤษเนี่ยก็พูดถึงการเซ็นสัญญาถาวรกับนักเตะอีกครั้งนะครับว่าฟิลิเป้คูตินโญ่เนี่ยคือนักเตะที่ดูแล้วเพลิดเพลินมากนะครับพวกเรารักเขาที่นี่นะครับเจอราร์ดพูดอย่างนั้นนะครับ ส่วนการซื้อขายครับเป็นเรื่องที่ซับซ้อนกว่าที่ผู้คนคิดนะครับออปชั่นมันมีอยู่แล้วหากเป็นเงินของผมเองคุณก็คงจะรู้คำตอบดีนะครับ ถ้าเป็นเงินของเขาเองเขาก็คงซื้อเป็นนานแล้วแต่มันไม่ใช่นะมันเป็นเงินของสโมสรนะครับที่ต้องมาบริหารอีกนะครับโอ้โหแต่เมื่อคืนโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดจริงๆครับสำหรับคูตินโญ่นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าครับสวัสดีครับ